โชคดีมีชัย ครับผม
ไปเลย10 รอบก็500,000
สาธุ อันนี้พี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนสวัสดีช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ทีมงานเขากำลังเดินทางครับพี่น้องกำลังเดินทางนะครับอาจารย์นักร้องอาจารย์ดนตรีครับผมกำลังเก็บของขึ้นนะครับ อันนี้รถของ อาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องกำลังเดินทางเก็บชุดเก็บยังขึ้น ใช่จากนังหาวะ ลุงทิศเขาก็ออกไปเมื่อกี้นะครับพี่น้องลุงทิศแม่ต้อยเพิ่งออกไปสวนทางกับสร้างหน่อยเมื่อกี้นะครับผม ออกไปนะครับผมสวัสดีตอน เที่ยงครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ถาทีมงานนะครับพี่น้องถาทีมงานนะครับผม รอทีมงานครับ ไปเดินทางไปที่จังหวัดสกลนครนะครับผม คนของขึ้นพอดีละมาส่งทีมงานนำครับพี่น้องนะครับ กำลังเดินทางสวัสดีครับอาจารย์มิกสวัสดีครับผมสังพรโอ้ยขออะไรคิดฮอดเจ้าเพียงนี่ คิดฮอดเจ้าเห็นสายไฟคิดฮอดเจ้าเลย ยังท่านแล้วอยู่ยังไรอยู่
เขาบ่มีนักข่าวให้
นั่นละ
จ้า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 
เข้าใจแล้วเข้าใจตัวสวัสดีครับเจ้รังสิมันไม่เห็นกันโดยพี่น้องหนาไซขึ้นหลายครับพี่น้องนะโคตรหล่อ
จีดครับจีด
หล่อมากนะครับ คนดีก็ สวัสดีครับจันนะ
ดีกีไหม
พี่เดียงที่ตะกอนสวัสดีครับน้องมาสวัสดีค่ะ สวยมาก
กำลังนั่งด่ารถ
เอ็มให้นางเอ็ม ฝั่งของกินดังทารถครับพี่น้องนั่งหาอาจารย์นั่งดนตรีนะครับผมก็จะเดินทางไปสกลนครมาแรกครับพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องเด้ออยู่ในตาลายครั้งที่65นะครับผมซื้อบัตรจองตัวได้ครับพี่น้องนะครับ รอบที่ผมจะหาข้าวเหรียญอยู่3 มื้อ19 20 21นะครับผมนะครับ แล้วสักหน่อยจะได้ไปกินกาแฟก่อน คือไปหา เปิดเลยเด้
เป็นมาขายของเห็ดเราไปเห็ดได้เลย
เมื่อคืนวันเฮ็ดคุกกี้แก๊สเปิดบ่เป็นบ่ติด
ผู้ใดขายอยู่
พี่เก๋
เดี๋ยวน้อง
พี่เก๋ หมูของเสียต่อมนะ หมูเสียต่อมเฮ็ดกาแฟแบบแซ่บเด้อ คอยมากินมื้อละ2 แก้วค่ะนะ
มันคาเฟ่เปิดเวลานี้อยู่
เออเขาเปิด10 โมง 10 โมงปิด2 ทุ่ม
คาเฟ่เขาเปิด4 ทุ่มนี่เลย4 2
ไปทำไมวะทีนี้ จังหวัดสกลนครจังหวัดนี้ โอเคไปด่านเดี๋ยวไปกินกาแฟคาเฟ่ครับผม ครับผมตอนนี้กำลังเดินทางครับพี่น้องสวัสดีครับแคมปัสผมสุดหล่อมาแล้วครับสุดหล่อ กำลังจะออกเดินทางครับพี่น้องตอนนี้ขึ้นครบหมดแล้วครับผม รถอาจารย์นักดนตรีรถนักร้องขึ้นครบหมดแล้วนะครับกำลังออกเดินทางนะครับผม เอ๊ะ แต่ข้างในวะโอ้นักร้องไม่วะเลย ว่าแม่นวะ <laughs> สุดรอเฮาบ่เห็นหน้ากันรอเท่ากันหรอพี่น้อง เออหน้าใสออกมาออกแดดทางใสไป ใสดีเตะเสียดีเลย เขาจับ เนียนเลยนะอีดีใสดีใสดี
ไปจังได๋ล่ะช้างเติมมาบ่คักเนาะ
หน้าเด็กลงเยอะเลยนะเนี่ย มันแบบว่า
เข้มเร็ว
หน้าแข็งก็ใส
ใสใสเบิ่งนี่ ใสหน้าไหนหน้าใส
<laughs> เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยโชคดีโชคดี โชคดีมีชัย ครับผม
ไปเลย10 รอบก็500,000
สาธุ อันนี้พี่นิ้งพี่น้องพี่นิ้งกำลังเก็บรถครับผมอันนี้สิพรนะครับ พี่พร น้องน้ำตาลสวัสดีครับลุยลุยฮะลุยวันนี้ ขึ้นเวทีนะครับวันนี้น้ำตาลนะครับขึ้นเวทียากแล้วพี่น้องมันหายแล้ว หายแล้วหายแล้ว เดินทางปลอดภัยค่ะ นี่ครับผมทีมงานเขากำลังที่ออกเดินทางครับพี่น้องนะครับ พี่นิ้งก็เอารถเข้าเก็บนะครับผมนะครับ รถอาจารย์นักดนตรีขั้นนั้นนะครับรถคันนี้เป็นรถของนักร้องครับผมรถของนักร้องนะครับผม รถของนักร้อง เลยไปเลย โอ้ต่ำหงแล้วล่ะ เลยไปเลยไปเลย เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย มาส่งทีมงานครับพี่น้อง กะทิลุยยาวเลยครับผม19 20 21เลยนะครับนาริตะไลครั้ง ครับผม ตอนนี้กำลังขึ้นเหล็กครับพี่น้องกำลังขึ้นเหล็กนะครับ เอาไปเฮ็ดฉากเวทีใหม่ครับพี่น้องไปทำฉากเวทีใหม่นะครับ เอาไป60เส้นก่อนนะครับผมมากับพี่นิแหน่เหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เอาไปครับก่อนพี่น้องมันเหลือถ้าบาจะเหลือหรอกถ้าเหลือใส่อีกฉากหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้2ฉากครับผมแต่ว่าเราทำฉากหนึ่งก่อนนะครับ60เส้นเอาแนว
จากสองกับประมาณเดือนหน้า
ครับ เอาแนวใส่เหล็กของพ่อกาดด้วยครับพี่น้องมาของพ่อกาดนะครับผมมันจังใส่เหล็กง่ายครับพี่น้องสบายเลย เป็นเหล็กกล่องอย่างดีนะครับผมอย่างหนาพี่น้องอย่างหนาทีนี้แบบบางแบบหนาครับพี่น้องก็เลยเอาอย่างหนาเลยครับผม60เส้น ทำฉากเวทีก่อนตอนนี้ก็ฉากเวทีก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง เหลืออีกไม่เยอะนะครับ แล้วจะตัดเหล็กใส่ครับผมตัดเหล็กใส่นะครับทีนี้ครับ ตัดเหล็กใส่แล้วก็ออกใส่ครับพี่น้องครับ ออกเหล็กใส่ โอ้มีนกแก้วมีนกแก้วพร้อมกันเลย ครับผมเดี๋ยวขึ้นเล็กแล้ว ก็เสียไปเอาลงพี่น้องมันเนี่ย เพราะว่าไปซื้อพวกเครื่องตัดใบตัดเหล็กนะครับ แนวออกแล้วก็น็อตอยู่ไอคอนโฮมเพิ่งกลับมาครับพี่น้อง แล้วก็มาซื้อเหล็กนะครับผมนะครับ พอซื้อเหล็กแล้วก็จะไปดึงรูปออกจากโทรศัพท์อยู่ร้านถ่ายรูปครับผมก็จะได้กลับบ้านครับพี่น้อง นะครับเนาะ เป็นเหล็กหนานะครับเหล็กอย่างหนานะครับผมนะครับ อย่างหนาเลยกันสนิมด้วย เป็นเหล็กกันสนิมนำตัวครับพี่น้องเหล็กกันสนิม โอ้หลายเติบตัวนี้ จักเส้นละพี่นี่ครับนี่ โอ้พี่น้องนี่40ได้พี่น้องนี่ถ้า40ก็หลายล่ะ เอา60เส้นเลยนะครับ นี่คือ40เส้นนะครับโอ้พอดีให้ยี่ห้อตัวนี้มาเนาะอันเราใส่รถข้างเจ้าอย่ามันไหลอยู่ แต่ขันสนัดเอาดิ ครับเป็นแนวใส่เหล็กเฮ็ดลงสีของพอการพอดีครับพี่น้องนะครับ ทำที่ใส่เหล็กซื้อหัวอาหารให้หิวเต้พร้อม ซื้อหัวอาหารให้น้องหิวให้น้องเต้ด้วยนะครับผมครับ20 กิโลนะครับ หมาโตหิวเต้หิวเต้นะครับสุดรอแห่งแสงทองฟินแลนด์ นะครับ10เอาอย่างละ20 โลนะครับผมเอาสอบใหญ่เลยครับพี่น้อง40 50 10 50 ถ้ามึงรับเรื่องบ่ <laughs> เพื่อความชัวร์นะครับ เป็นเหล็กกันสนิมนะครับเป็นเหล็กกล่องอย่างดีอย่างหนานะครับผม อย่างหนาเลยครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะพี่น้องมาถึงสำนักงานแล้วนะครับ กระเสียลงครับผมเปิดไฟท้ายรถ ขึ้นเทิงกันได้จะขึ้นคันสนัดครับ โอ้คอยมากพี่น้องมันโยนครับผมมันสินะมันกึกกึกมันเป็นสิพี่น้องนี่มันกึกกึ่งสินะ <laughs> คอยเรียนมาก มอเตอร์ไซค์เร็วกว่ามันโยน บ่มันโยนมันโยน บ้านนั้นตัว มันหน่อยเนาะ แมน ยาวเป็นยาวพี่น้อง ปล่อยขี่มา บ่ได้ฝ่าไปเลย ค่อยๆมา คันออกคันออก ลงแล้วก็จะได้ไปขึ้นพอการพี่น้องมัน พอดีเลยเล็กอย่างดีเลยครับ โอ้ใส่ถุงมือเออผู้แบบดีแล้วตอนนี้ ถุงมือเอาเขาซ่อนกันก็ได้ เขาซ่อนนะรถ อะไร
ช่องทางดิ
แมนซ่องข้างกลางแมนซื้อดีรถพอดีรถไฟวัน60
ข้าง
เส้นพอดีนะครับ ไอ้คนเขาจะเอาขึ้นผู้เดียวเลยเสย เก่งเขาเจ้าละ
นี่แน่นลงเนาะ
บ่ได้มือคนเลยยก เราเอาขึ้นทีละ10 เซนคุณนะผู้เดียวเรานะ
ได้เป็น50บ่
โอ้ยนะหิวข้าวพอดีเลย
60 มีข้าวเอากินสนามโอ้ขิวเขาสั่นพี่น้องเอาเลยกินเลย ซิมบ่ซิมบ่ที่
รสเนื้ออะไรเนี่ย
รสเนื้ออบจ้า
โอ้ไหลไหลไหล
เอาเถอะก่อนนะไป
ที่จริงก็ค่อยๆปล่อยไหลไหลลงมาได้นะ
ได้อยู่เอาไปเบิดเลยหลายๆคนเอา3 คน บ่ โอ้ รอดเลิศ
แล้วก็เลื่อนรถไปดี
ไม่เอาค่ะเอาลงบนเลยค่ะ
แก้วนี่แก้วเนี่ย
แต่เห็นดีดี
เอาออกคนละน้อยเลย
แล้วต้องเอาขึ้น10 เซนยกขึ้นได้ผู้เดียวซื้อ ครับผมประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ โอเคครับผม
เอ้าพอดีเลยเดี๋ยวอะไรก็ได้อยู่เขานะ
<laughs> อะไรวะเสียมนี่วะ โอ้ย กำลังหิวเขาท่านพี่น้อง
ลาบเนื้อรสแซ่บ
รสแซ่บท่าน สุดยอดสุดยอด ลาบเนื้อรสแซ่บ โอเคครับผมประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับเนาะกับมันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ สุดท้ายดีเดี๋ยวเอาเล็กลงครับพี่น้องวันนี้ สุดท้ายขอขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวเอาเด็กลงซอยพี่น้องครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ